Counting on my senses.
โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม ต้องบอกรู้เนาะนี่นะ แอพอ่านข่าวได้เงิน จะทำคลิปเร็วเลยนะครับ นะ เอ้า เป็นอีหยังวะ มาแล้ว นะครับ นี่นะ แค่กดตรงรูปของขวัญนะครับ ก็ได้แล้วนะฮะนี่เราก็ได้สิบเอ่อสิบคะแนนนะครับ วิดีโอนี่ครับ อ่าวิดีโอวิดีโอนะแค่กดเข้าไปที่ ดูวิดีโอ แค่นั้นละคุณก็ได้รับเหรียญแล้ว ให้ อันแบบสีน้ำตาลอ่ะให้มันเต็มกล่องของขวัญ ถ้าเต็มแล้วกดเลยครับ ปึ๊บอ่าได้สิบ เหรียญนะครับ ในการสะสมเหรียญนะครับแค่เชิญเพื่อนนะครับ นี่นะครับ ก็คำว่ารูปบวกฮะ บวกอยู่ในนอกการเชิญนะครับเชิญนะฮะ เชิญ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  เชิญเพื่อนรับ สองพัน เอ่อ ได้เอ่อเอาโค้ดผมไปใส่นะครับได้สามร้อยคะแนนนะ ถ้าทุกคนแบบไปเชิญเพื่อนนะครับจะได้ คนละ สองพันเจ็ดร้อย คะแนนเจ็ดร้อยห้า เจ็ดร้อยเอ่อเจ็ดร้อยคะแนนเลยนะครับ สองพันเจ็ดร้อย คะแนนนะครับ โอเคนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับ เป็นการถอนเงินนะฮะ ไม่ได้ ผมแต้มไม่พอไงทุกคน สามารถถอนเข้าธนาคารได้เลยนะครับ สามารถเลือกธนาคารได้แล้วเลขใส่เลขบัญชีแล้วก็ยืนยันนะครับ สามพัน เท่ากับหนึ่งบาท หนึ่งหมื่นเท่ากับสามบาท ห้าหมื่นเท่ากับสิบห้าบาท สูงสุดคือห้าแสน เท่ากับ ประเด็นนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ปึ๊บ มันให้เรากดแบบนี้นะ เป็นรูปวงกลมเนี่ย ปึ๊บสมมติเรากดไป ถ้าถ้าเรามีแต้มพอ ถ้าเรามีแต้มพอแล้วกดตรงว่าตรงนี้นะครับ จ่ายเงินนะครับมันจะทำรายการ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับหรือว่า เจ็ด วันนั่นเองนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับทุกคนไว้เจอกันไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
Counting on my senses.